ผมอยู่ในบ้านหลังนี้ มาตั้งแต่เกิด แม่ไปมีครอบครัวใหม่ย้ายออกไปอยู่คนคนละบ้าน ทุกวันนี้ ผมอาศัยอยู่กับพ่อ
ตื่นแล้วลูกเจ็ดโมงแล้ว
ทำไมพ่อไม่ปลุกผมให้เร็วกว่านี้ มันสายแล้วนะเนี่ยวันนี้ผมมีสอบนะ
ก็พ่อทำข้าวต้มอะไรให้ลูกอยู่ข้างล่างอะลูกพ่อเลยขึ้นมาช้าหน่อยนึง ทานข้าวต้มก่อนเลยลูกพ่อทำข้าวต้มไว้ให้แล้วร้อน
ไม่กินอ่ะ
ๆทำไมอ่ะพ่อทำไว้ให้แล้วนะ
เอาเฮ้ย
ทำไมมาช้า
รถแม่งติดมากเลยเนี่ย
หนังแน่นเมื่อคืนเราทำการบ้านวิชาอาจารย์โสพลมา
เฮ้ย ยังไม่ได้ทำเลยว่ะลืม
เฮ้ย คาบแรกเลยนะระวังโดนตีนะ
มีรอบป่ะ
เฮ้ยมีมี
มาเลย กระดาษกับปากกากูไม่มี
โอ้โหได้เลยเพื่อนยืม
ฮัลโหล
ลูกไปคุยกับพ่อให้แม่หน่อยได้ไหมว่าเขาหายโกรธแม่หรือยัง
พ่อกับแม่ทะเลาะกันอ่ะ ก็คุยกันเองดิ
แล้วเย็น แล้วเย็นนี้กลับกี่โมง
ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มาทานข้าวกับแม่นะเดี๋ยวแม่แวะ
แม่กินไปก่อนเลย แค่นี้นะ
เฮ้ยหนังแน่น กลุ่มพวกนั้นวะ
ไอ้หน้าหนอนที่มันหาเรื่องมึงอะ
เออที่เรากูมันมีเรื่องมาเมื่อวาน
ก็เอาเลยดิ
ไอ้ยี่เราเหมือนกันเลยแหละ
ไปดิ
ปะ
เฮ้ยมึงเรียกกูทำไมวะ
เมื่อวานอ่ะ มึงมีปัญหากับเพื่อนกูเหรอวะ
หน้าไปโดนอะไรมาลูก แบบน้ำก่อนลูกเดี๋ยวพ่อทำแผลให้
ไม่ต้องมายุ่งกับผมเลย แค่นี้ผมก็เหนื่อยแล้ว เพราะเราสินะ เขาให้ชีวิตเรามา แต่เราทำให้เขาต้องร้องไห้ พ่อดูแลเรามาทั้งชีวิต เป็นห่วงเรา รักเรามากกว่าใครๆ แต่เรากลับตอบแทนได้สะสมเหลือเกิน พ่อขอให้เราช่วยทำอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่เรากลับไม่ช่วย แต่กับไอ้เพื่อนที่ไม่จริงใจกับเรา เรากลับทำให้เขาได้หมด ฮัลโหล
กูขอโทษนะ เรื่องตอนเย็นอ่ะ กูจะวิ่งออกไปตามให้คนมาช่วยมึง
เออเออเออ
กูไม่ได้ตั้งใจทิ้งมึงให้โดนลุมนะเว้ย
ไม่เป็นไร กูเข้าใจ ในชั่วชีวิตของคุณ คุณอาจจะมีเพื่อนที่คุณรักอยู่มากมาย แต่ตลอดชีวิตของคุณ คุณมีพ่ออยู่เพียงคนเดียว ทำดีกับท่านไว้เถอะ อย่าทำให้ท่านต้องร้องไห้เสียใจ เพราะการกระทำของคุณเลย คุณอาจจะเบื่อเขาบ้างในบางที แต่ท่านไม่เคยเบื่อเรา แม้เราจะทำตัวยังไง ตรงกันข้าม ท่านกลับรักและเป็นห่วงคุณมากขึ้นทุกๆวัน พ่อ ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรลูก
ผมจะเป็นคนดี ทำให้พ่อภูมิใจนะครับ